สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับผม ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดกับเขาละครับพี่น้องครับ
แกรักแกรัก
ออกมานะครับ เล่น โคก ทุ่งนาสายภูเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสอง หนึ่งนาทีนะครับ <laughs> อาจารย์แหลมก็ธุระก็ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ว่าเป็นยังไงอาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับบอกว่าให้เอานกใหม่มาวันนี้
มันเฝ้า
โอ้ครับเอาเจ้าเสียงเล็กตัวหลักมาเลยครับ กับนกฝึกแกที่ได้เฉลยวันนั้นนะครับที่มาคณิสิทธิ์นะครับ ผมนี่เอาเจ้าน้ำพองมานี่นะครับไม่รู้ว่า จะเคยเห็นภูหรือเปล่าครับนี่ข้างหลังนี่นะครับ จะตื่นหรือเปล่าตอนนี้ไม่ต้องลุ้นหรอกว่าจะได้แต้มหรือไม่ได้แต้มลุ้นว่าจะขันหรือไม่ขันนะครับเพราะว่าผมอยากให้มันชินนะครับอยากให้ชิน
บ่มีเหลียทางบ่ขัน
ฮะ
บ่มีเหลีย ทางมันขัน
<laughs> โอ้ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแหละพี่น้องครับ
บู
นะ
ขันขึ้นแต่ก็จนมันบ่ขันมัน กล้าอยู่ก็จะมันอยู่ซะตัว
<laughs> เอา
นกกาบ่ขันนี่ก็อยู่บ้านด้วยกัน
มันออกครั้งแรกนะครับนกไม่เคยเห็นภูเห็นอะไรก็ธรรมดาครับก็จะนี่แหละครับใส่ให้มัน อยู่ในเขตของเรานะครับไม่เข้าไปเขตของเขาให้มันเห็นครับอยู่นี่เห็นอยู่แล้วครับภูนี่
เห็นบ่ประวัติเขาว่า เห็นปาดคู่แท้น่ะ
นะครับแน่นอนนะครับ เนี่ยเล็งไว้เนี่ยครับต้นมะขามเนี่ยแหละสวยๆเลยนะครับนี่ เอาตรงนี้ก่อนนะครับเนาะให้มัน
เดี๋ยวว่าอะไรสวยๆมันมีบดแดงดิ
ชิน ฮะ
สวยๆแต่มีบดแดงมันเคยใช่ไปอีก
โอ้เอาพี่น้องครับขออนุญาตพลางพระเนตรก่อนนะครับผม เอามาหนึ่งตัวนะครับผมส่วนจันแรมนั้นบอกว่าเจ้านกใหม่มาเอาของมาฆ่าผมแล้วครับวันนี้
บ่ขาเอามาพ่อหล่อ
นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม โดนหักเหลี่ยมแล้วครับวันนี้เอาไม่เป็นไรนะครับเขาลุ้นได้นกผมลุ้นว่าขันหรือไม่ขันก็พอแล้วครับวันนี้เอาโอเคครับขออนุญาตพลางพระเนตรครับ
มันตกกันตัว
ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับตอน 4 โมงเย็นเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนกนะครับ เจ้าน้ำพองนะครับไม่ขันเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เนี่ยครับผมใส่ตรงนี้ครับทิวทุ่งนาเนี่ย มันมีแต่ก้อนหินครับตรงนั้นนะครับ ก็เลยแบบโอ้โห เงียบเลยครับไม่ขันนะครับรู้เลยว่า แน่นอนนะครับกลัวแน่นอน นะครับกลัวภูแน่นอนนก นะครับ นี่ผมก็เลยย้ายมา ฝั่งนี้นะครับนี่ ขันอยู่ครับเรียกอยู่ครับนี่ เนาะเอา บางตัวมันก็กลัวแล้วครับพี่น้องครับนก มันไม่เหมือนกันครับนก มีตัวนี้นะครับที่เอามาแล้วไม่ขันครับ ต้องได้กลับมาใส่โคก ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจ้าน้ำพองยัง สภาพจิตใจยังไม่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมเอามาทุกตัวก็คือแบบ เล่นทุกตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าส่งท้าย นะครับก็เล่นนะครับเจ้า22ยิ่งเล่นดีครับพี่น้องครับ ก็ต้องรอ ต่อไปอีกครับฝึกต่อไปอีกนะ ฮะคงต้อง ปล่อยให้ขันแล้วครับนกก็ขึ้นภูหมดแล้วครับตอนนี้ นะอย่างน้อยก็ให้เขาได้ปรับสภาพครับ ปรับสภาพปรับอะไรไป เอาเดี๋ยวรอนะครับอาจารย์แหลมน่าจะมีแต้มนะผมว่า นะครับเพราะว่า แกไม่ได้เอาโทรศัพท์มาครับพี่น้องครับติดต่อกันไม่ได้เลยวันนี้ นะครับ รอดูครับรอดูของผมนี่ <laughs> ลุ้นแค่ว่าขันไม่ขันเท่านั้นเองเนาะ โอเคครับรอลุ้นกับอาจารย์แหลมครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับตอน 5:30 นะครับ ผมก็ จะเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เนี่ยครับใส่ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ นะครับ ทิวข้าวเขานี่ทุ่งนาเขานี่ นะครับเงียบกริบเลยครับ นะมันก็ทั้งกลัวหินทั้งอันตรายเยอะพี่น้องครับ นะ ก็ต้องเอามาฝึกนะครับเนาะ ก็เลยย้ายนะครับตามที่ นั่นแหละครับผมแต่ว่าย้ายมันนกมัน ไม่ลงแล้วอะครับนกนะครับ นกมัน มีน้อยแล้วนะครับผมเหลือน้อยแล้วเหลือแต่นกฝั่งนู้นครับอยู่ในโคกนะครับมันก็ไม่ออกมาครับ มันก็จะอยู่ทางริมนู้น นะครับส่วนมาก ตัวนี้จะเป็นนกภู นะครับที่ออกมานะครับ ผมก็เลย ใส่นี่ครับมันชอบแบบนี้ครับเจ้าน้ำพองนะครับ <laughs> รู้เลยว่าฝึกภูนี่ยาก นะอย่างน้อยก็ต้องขันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ไม่ขันสักคำเลย หดเลยนะครับ <laughs> นี่แหละนะครับนกภู กินยากอยู่นะพี่น้องครับไม่ใช่ว่าจะ นั่นนะครับไม่ใช่ว่าจะฝึก ได้ง่ายๆนะครับเนาะ ก็ควายเขาก็เพิ่งไล่ไปครับพี่น้องครับ ผมเลยแบบ รอให้แบบวัวควายมันไปก่อนนะครับ ค่อยเอา นกนะครับลงมาใส่มันก็ค่ำพอดี ทิวก็ เหมาะอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ต้องมาใส่ตั้งแต่ช่วงนู่นแหละครับ ช่วงนกลงกินนะ ถ้าไม่ลงกินนี่ก็คือแบบถ้านกขึ้นภูแล้วนี่ จบข่าวครับ <laughs> มันไม่ลงมาอีกแล้ว นะครับ นี่นะครับก็ไม่มีนก นะครับ <laughs> เจ้าน้ำพองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับกับ อาจารย์แหลมนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะมีแต้มหรือเปล่าแต่ผมว่ามีครับเพราะว่าแก เอาเจ้าเสียงเล็กมานะครับมันไล่ได้อยู่แล้วนะครับนกต่อตัวหลักแกด้วย นะครับอาจจะมีแต้มเนาะ เอาขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ รออาจารย์แหลมอยู่ครับผม นะ ไม่มีโทรศัพท์ครับติดต่อกันไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงเอ้าโอ้โหได้ยินเสียงมาแล้วครับ เป็นอย่างไรเอ่ย
นกมันไม่หยาบเลย
ฮะ
นกยังไม่หยาบให้หยาบ
เป็นยังไงไหนล่ะถุงเขียวอยู่ไหนล่ะอาจารย์
ถุงเขียวก็ได้ออกเลยเว้ย ครอบดาวแค่ว่า
<laughs> ถุงเขียวไม่ได้ออก นะครับเอา
ครอบดาว
หรือว่าฝากพ่อบัตรกลับบ้านแล้วครับถุงเขียวดิ
เป็น
อาจารย์
ดาวนี่ละ
โอ้ย
มันเป็นดาวทุ่งเขียวไปนี่ละสองถุงพุ่นละมื้อนี้
อะ เป็นยังไง
บ่หยาบ
เหนียว
สุดยอดเลย
ครับนี่แหละครับผมก็ ไม่ขันเลยอาจารย์แหลมนี่ใส่ไว้ตรงเนี้ยนะครับริมนี้แหละ
บ่คันเลยติ
แล้วก็เอาค่อยไอ้ขยับลงไปใส่ กลางทุ่งค่อยขัน <laughs> ประสบการณ์ยังไม่เพียงพอ
โอ้ เหมือน แมน มันจะใครบอกเป็ดตัว
ครับต้องเอาไปไล่ให้มัน
แมน
เล่นให้มันนั่นกว่านี้ก่อนให้มันได้เฉลี่ยเป็น10ก่อน
แมน
นะเพราะว่าเจ้าเป็ดนี่ที่มาเล่นตอนแรกก็ไม่ขันใช่ไหมอาจารย์
บ่ครับบ่ขัน
เพราะว่า
ได้จับลงสีกันแหละ
ขนาดเจ้าเป็ดอยู่กับผมได้ประมาณ11ใช่ไหมอาจารย์
แมน แมนครับ
เจ้าเป็ดได้11ตัวนะครับค่อยมาแบ่งให้กับอาจารย์แหลม
แมน
แบ่งปุ๊บอาจารย์แหลมเอามาอยู่กับอาจารย์แหลมอีกได้ประมาณ5ตัว
5 ตัวครับ
ที่ต่ออยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งโคกแถวนู้นนะครับแถวบ้านแกนะครับหลังจากนั้นก็เลยมาเล่นแถวแถวตีนภูก็
แมนครับ 9 ตัว
นั่นแหละครับ ของผมเจ้าน้ำพองนี่โอ้อีกยาวไกลเลยครับผมกว่าจะได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวนก
โอ้ แมนครับแต่ว่าลักษณะนี้มันสิขัดอยู่นก แต่วันนี้จะขัดบ่ขัดได้ดิกันผมก็บ่ได้ยิน
ครับ
เพราะว่าบ่ได้สนใจมันเริ่มใส่ไปแล้วก็
ครับ ครับ
เอาไปนำเอาพวกเสียหน่อยเลย
โอ้วันนี้เจ้าเสียงเล็กไม่ทำงานนะครับวันนี้
โอ้ย
นะ
บัดนกที่เขากันบักข้านก็เสียงว่าตัดฟื้นอยู่อันนี้แห่หน้าต่ำอยู่แต่ห้าได้ง่ายนกมันไปหนีมันบีกโอ
เอ้อนี่แหละครับผมใส่ข้างล่างมันก็อย่างนี้แหละนะครับ
แต่ว่าหยาบครับเจ้าเราว่าหยาบเลยนก พอเถียงแล้วมันก็เล่นนกเขื่อนนะ
ครับครับครับก็เป็นธรรมดา นะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับผมวันนี้ผมก็ ไม่ขายหน้าขายตาแล้วครับวันนี้ <laughs> ยังเข้ากันอยู่วันนี้ ค่อยๆฝึกไปของผมแต่ว่าโอ้โหนกก็เยอะอยู่นะอาจารย์
หลายครับหลายแต่ว่าไม่ใช่
แต่ว่ามันเริ่มเหนียวแล้วตอนนี้นะ
แมนแต่มันใส่ไก่พวดมันเขา
ครับใกล้คน
แมนมันบ่ถึงจุดมันเข้ามาคำ
ครับ ของผมก็ไม่ย้ายเพราะว่าคนเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้อาจารย์แหลมเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
แมน
จนนี่เขาไล่กลับหมกก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่กลางค่อยขันค่อยอะไรครับ
บางนี่ก็บ่ขันนี่แต่ขันบ่ขันนี่บ่กันนี่ก็ได้
โอ้โห ครับ
หอมใส่ถิ่มไว้เด้ควันเดียวกันนี่อาจารย์ แต่ก็สิขันอยู่นั่นแหละ
ครับอันนี้นกภูนะครับดิ
ครับ
ของผมนี่ไม่ใช่นกภูเพิ่งเห็นภูครั้งแรกนะครับนี่
พอมันขันอยู่ทีมันขันพอนี้ยินเสียงมันตอดอยู่ครับ
ต้องขันแล้วครับเพราะว่านกมันได้เฉลยแล้วนี่
แมน
อาจารย์แหลม
พอนี้เสียงมันตอดอยู่
วันนั้นได้คนละตัวที่มากับนิสิตนะพี่น้องครับ
แมนครับ
ขันครับแต่เพียงแต่ว่าคนไม่ได้เฝ้าเฉยๆ
แมนผมว่าได้เฝ้ามัน
ครับ นี่ขันแน่นอนขันแน่นอน นะครับไม่ต้องห่วง
ถึงนกเขาบ่ไปผ้าเดี๋ยวเบิ่งนกเขาบ่มีเสียงนกเขาไปทางมัน เดี๋ยวไปกันเลย
ครับ ครับครับ
ซึ่งผมใส่ในหลุมซ้ำว่าคันได้ยินมัน
<laughs> เอาโอเคครับวันนี้ถือว่าเสมอกันครับวันนี้ <laughs> ถ้าผมได้นี่เป็นเรื่องนะครับวันนี้ <laughs> ยุ่งแน่วันนี้ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ก็ มีนัด กัน วันที่1นะพรุ่งนี้
ครับ
อาจารย์แหลมว่างไหมล่ะพรุ่งนี้หรือว่าตอนเที่ยงอีกเหมือนเดิม
ตอนเที่ยงหมดเลยครับ
โอ้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกผมอาจจะออกมาก่อนเนาะ
ว่างก็อยู่เที่ยงหมด ครับครับ
เพราะว่าผมอยู่ไกลอาจจะออกมาก่อน นะครับแล้วค่อย
เดี๋ยวติดตามคนไปนะ
ตามมานะครับแต่ว่ารู้จุดอยู่นะครับก็มาฝึกนกครับช่วงนี้มันไม่ฝึกไม่ได้ครับพี่น้องครับใจนะอยากจะเอานกต่อมาเห็นไหมที่แรกคุยกับอาจารย์แล้วนะเอานกใหม่มานะครับแกก็อดไม่ได้ครับ
ครับ
เนาะมันเหมือนมันจะได้อยู่นี่ใช่ไหมอาจารย์
แมนแมนครับ
ครับเหมือนจะได้นกก็เลยเอานกต่อมา
แมนครับ
นะครับถ้ามันได้มันก็คุ้มครับพี่น้องครับ
โอ้ยทำบักข้านั่นโอ้
ครับ
ถ้ามันเขาในผิวปากพุ้ยๆมันเหรอ โอ้ยขัดหนุนเสียงกลางเงี้ยครับ
ครับ เพียบพร้อม
เพียบพร้อมด้วย
โอ้โหนี่นะครับ
โอ้ยเฮ็ดดีดีนกตัวนี้
ครับครับ
ไม่ยอมเขาเลยนกเลี้ยวตันนี่ต่างหาก
เสียงอะไรอาจารย์
เสียงกลางเงี้ยเหรอครับ
กลางไปใหญ่เลย
แม่นครับโอ้เสียงดีทำนกตัวนี้ขัดหนุนครบเลยนกตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยแหละ
ครับครับครับ
ผมว่าโอ้ยนบแล้วนบอีกแล้ว <laughs> เขา
<laughs> ถ้าเป็นคนโบราณนี่คือดึงหญ้าจนขาวหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
แม่นครับซับนี่ซับนี่ไปอาจารย์เดี๋ยวซับต้นนี่ซับต้นนี่มาหานี่มันบ่ยอมเขามาหานกตัวนี่ โอ้ย
ข้างล่างมันก็อย่างนี้แหละนะครับ
ผมยอมเลย
ถ้าเป็นคนโบราณนี่ก็คือแบบดึงหญ้าอย่างนี้นะพี่น้องครับตรงนี้แปลนหมดแล้วนะครับตรงนี้
แม่นแม่น <laughs> โอ้ยอยากได้มันแห้งเนาะ
เป็นลานเลยแหละ <laughs> สำหรับต่อดินได้เลย
ครับ อยากได้มัน
<laughs> ดึงลุ้นอยู่งั้นแหละครับผม
อยากได้มันคักเนาะ
เอาก็เป็นธรรมดาครับต่อนกมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกวันนะครับ
อันนี้ก็ไปทำงานเลยไม่ได้เลย
ของผมนี่ หลายวันแล้วนี่ครับนี่ยังไม่ได้แต้มอยู่นะครับผมจนจะปีตั้งแต่ปีที่แล้วจนจะปีใหม่แล้วครับนี่ยังไม่มีแต้มอยู่พรุ่งนี้ปีใหม่แล้วนี่ <laughs> ยังไม่มีแต้มอยู่ครับนี่ 2-3 วันที่ผ่านมานี่นะครับผมโอ้โหไม่ได้ข้ามปีเลยนะครับผม ฮะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับ
ปีหน้าโอ้โหเหมือนพูดแล้วเหมือนไกลเนาะ
ครับมืออื่น ครับ
เจอกันปีหน้าเลยนะครับ
มืออื่นนี่แหละ
<laughs> เจอกันปีหน้าโอ้โหเหมือนจะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
เพื่อเป็นใจนะไม่ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากเป็นน้องใช่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมนะครับเจอกันปีหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับครับครับผม
ปีหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ เออ